อ้วนเอามาหนึ่งชุดให้คนน่ารัก
ได้เลยครับ
โอ้ยไม่ต้องกินถือ ไปทำมาแบบเย็นๆสดๆนะก็จะเปล่า
ถ้าเขาได้กินขนมปังตรงนั้นอ่ะก็จบก็อิ่มไปแล้ว
จะได้รู้ว่ามันคิดผิด
โอ้ยใช่คิดผิดทำไมไม่ใช่เครื่องคิดเลขอะ แกนั่งจ้องเลยนะอยากเห็นอะ
กี้ทำให้มันดีๆนะอย่าให้เสียชื่อ
พ่อค้าขี้เกลือ
คนแบบสดๆนะกี้
เออเนี่ย
ปุกกี้
ไม่คิดจะไปที่ไหนบ้างหรอถามจริง
โอ้ยก็ฉันน่ะจะทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนฉันไง
แฟนแกนะไม่ใช่แฟนฉัน และที่สำคัญอ่ะเขารักแกหรือเปล่า
อุ๊ยแรงมากนะ
เฮ้ยซื้ออะไรมา
เออน่ามาช่วยสูบลมก่อนเนี่ยลูกบาสตั้งสองลูก
โอ้ยอะไรมาเนี่ย ลงทุนดีเหลือเกินแหมสาวซื้อทั้งลูกบาสซื้อทั้งที่สูบ
เดี๋ยวฉันจะให้แกเอาปากเป่าอ่ะ
ที่สูบอะดีแล้ว ถ้าฉันใช้ปากเป่านะคงพองเหมือนตัวแกอะ
อุ๊ยบูบี้อ่ะ
ฉันจะใช้พลังวิเศษในตัวแล้ว ฉันขอสั่งให้แกโยนลงไปปุ๊บพองปั๊บ เฮ้ยไม่พองวะโถดันไปพองตัวข้างๆแทน
ฉันตัวพองอยู่แล้วพอใจไหม Stop your mouth แล้วมาช่วยกระสูบลมเร็วโอเค
โอเค
โอเค
โอ้ยโอเคแล้วก็รีบสูบดี
ไม่ไม่คือข้าอยากลองแบบพูดภาษาอังกฤษไง
โอ้โหพูดภาษาอังกฤษงูงูปลาปลา
Snake snake fish fish
เฮ้ยเดี๋ยวจะไม่ช่วยสูบแล้วนะ
ใจเย็น
ให้มันมีพลังหน่อยเจ้าโล เร็ว แกใช้ลมในตัวก็ได้นะ
โอ๊ยอย่าบูบี้
เร็วๆอีกนิดนึง ลูกเดียวอ่ะแกหอบแล้วเหรอ
เฮ้ยไล่ไล่ไล่
อ่ะอีกลูกนึง
ไม่อ่ะเมื่อยละ
ของแฟนเก๋นะ
เฮ้ยเอาโอเคโอเค จับดีๆนะปุกกี้อย่าแกล้ง
เออ พลังของแกนี่มันล้นเหลือชิมชิม โอ้ อ่ะเอาของแกไป
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยเว้ย แล้วจะให้ฉันเป่าลมแกอีกนานไหมเนี่ย
ก็แกเป่าของแกเองอ่ะ
หืมดีนะฉันแฟนนักบาสอะ
เขาไม่เคยตอบรับรักตัวเองเลยคิดไปเอง
แหละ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 ฝากที่สูบไว้ก่อนนะฉันจะไปเชียร์แพล เออฝากไว้ก่อน
ลมมันแรงดีจริงๆเลยนะ
นี่เจ้าเหลมเห็นเจ้ารี่ไหม
ก็นั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมก้อนขี้เหรอ
นี่เตงเปรียบเขาดีๆหน่อยก็ได้
เล่
ไร
มานี่ดิ
ก็พูดมาเลยมีอะไร
นี่เจ้ารี่อย่าบอกแฟนฉันนะ
แฟนแกคือใคร
เอาก็พี่อ้วนไง ฉันอะจะเอาลูกบาสไปเชียร์แพลวเข้าใจเปล่าลี่
เออเออ
ฮะ คุณจะเอาลูกบาสมาเซอร์ไพรส์เหรอ
หืมมันได้ยินได้ยังไงเนี่ยฉันว่ากระซิบแล้วนะเนี่ย
โอ้กระซิบขนาดหน้าหมู่บ้านยังได้ยินเลย
ชีวิตพ่อค้าอย่างผมก็ต้องขายของ มีขนมปังกับไมโลให้เพื่อนๆลองท้อง ไมโลจะพอไหมเนี่ยมีแต่คนซื้อนมไม่ซื้อขนมปัง
ถ้าจะจ้างผมเป็นโค้ชนะก็ต้องมีอะไรชุ่มๆคอให้ผมกินนะ
ได้
รับไป
แล้วเขาเกี่ยวอะไรอะ
แล้วทำอะไรต่อคะโค้ช
ฝึกดอกบอลไปสองนาที
ฮะ
เออทำไป เดเด สลับมือไปซ้ายขวา โอ้ดอกพื้นดิโง่จริง
เอานี่เตงด่าเขาเหรอ
เล่นบาสกันอยู่เหรอขยันขันแข็งอย่างนี้ต้องเพิ่มความสดชื่น
แกอย่าเล่นใหญ่ดิแกเขินพอเป็นพิธีดิ โอ้ย
ก็ฉันเขินน่ะ
กินอะไรกันก่อนไหม อ้าวยำโลเล่นบาสได้เหรอ
ใช่ค่ะเขาชอบเล่นมานานแล้ว
แกเพิ่งเล่นวันนี้ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ต้องพูด
เขาบอกว่าคนเล่นบาสน่ารักทุกคน
เฮ้ยอ้วน จีบแฟนผมเหรอ
ผมบอกว่าทุกคนที่เล่นบาสอะน่ารัก
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วถ้าเล่นบาสอะจะได้คะแนนเพิ่ม แล้วแกเขินอะไร
ก็อ้วนบอกว่าคนน่ารักอะมักจะเล่นบาส
เจ้าอ้วน นี่คุณคิดจะแก้วแฟนผมเหรอ
โอ้โหสับอย่างแว่นเลยที่ผมพูดอะผมจะขายของ
อย่าให้รู้นะ
แก้วเกิลอะไรผมไม่ได้ขายมันแก้ว
คนน่ารักขอซื้อขนมปังหน่อยสิจ๊ะ
เจ้านี่ก็เคลิม
เชิญเลยครับ
มีอะไรขายให้คนน่ารักมั่งคะ
แฟนฉัน
ก็ฉันจะซื้อขนมปัง
อืมอย่าให้รู้นะว่ามาแก้วแฟนผมอะ
ถือดีหลิม
ใช้ผมอีก
ก็จะมี นมกับขนมปัง
อ้วนเอามาหนึ่งชุดให้คนน่ารัก
ได้เลยครับ
โอ้ยไม่ต้องกินถือ ไปทำมาแบบเย็นๆสดๆนะก็จะเปล่า ไป
คิดว่าผมทำไม่ได้เหรอเดี๋ยวไปเสิร์ฟที่ห้องเลยหลิม
ไปทำมาแบบเย็นๆสดๆเข้าใจไหม อะไร
แต่ฉันหิวตอนนี้ไง
อุ้ย
อะไรสะกิดเลยนักหนา
นี่แกแกวแฟนฉันเหรอ
ฝึกดอกบ้าไปสามนาที
ไม่ทำเว้ยหิวถ้ากลับมาแล้วแกไม่มีของกินให้นะโดน
อ้าว
เอ้าชายลูกบาสฉันเด้งไปนู่นแล้ว
งั้นแกก็ฝึกต่อไปสองนาที
โอ้ยฉันไม่ดอกว่าหิวเหมือนกัน
เรื่องของคุณอะลูกวัดคุณ
งั้นฉันเจ็บ เจ้าหรี่นี่กับปลาซีซัว
ไม่มีของกินแกโดนแน่เจ้าหลิม
เอาไงเราเป็นคนผิดอ่ะก็จะวนมาแก้วแฟนผมก่อนนะ แมวนี่แกมองหน้าฉันเหรอรู้จักชายไหม
ถ้ามันไม่มีของกินนะโดนจริงๆบอกไว้ก่อนซื้อตรงนั้นก็กินตรงนั้นก็จบแล้ว
มานี่เปล่าวะ
เจ้าหลิม
นั่นไงมาจริงๆด้วย เดี๋ยวโทรไลน์แบบเจ้าอ้วนกัน
เจ้าอ้วนไม่มีไลน์
เออลืม
แล้วแกแกล้งโทรไลน์ไปหาสาวคนไหนนะ
ผมแค่โทรเฉยครับ
กับฉันวันนี้มีเรื่องกันยาวมานี่ดิ
ครับ
จะหึงแรงหนารู้ว่าเขาสวยอะ
ก็มันมาเคี้ยวเตงอะ
ไม่ต้องพูดถ้าเขาได้กินขนมปังตรงนั้นอะก็จบก็อิ่มไปแล้ว
เพราะเขาอยากให้เตงกินแบบสดๆอะ
พูดดีๆดิ
เออก็เขาอยากให้เตงกินแบบสดๆ
มันคิดว่าผมทำไม่ได้วะกี้แต่ขอโทษมันคิดผิด
โอ้ยอยู่ห้องดีๆก็โดนลากมาเนี่ย
จะได้รู้ว่ามันคิดผิด
โอ้ยชายคิดผิดทำไมไม่ใช่เครื่องคิดเลขอะ
ไม่ใช่คิดเลขผิดที่มันคิดผิดคือผมทำที่ห้องมันไม่ได้ ผมจะทำให้มันดูแบบสดๆ
แถวนี้ไม่มีตลาดสดนะอ้วน
โอ้ยกี้อย่างโง่ผมหมายถึงทำให้มันดูแบบสดๆต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ย
ไหนไมโลเย็นแบบสดๆแกเงียบเลย
ยังไม่หยุดพูด แหมทำสดต่อหน้าเพื่อนๆ
ค่อยว่ากัน
เพื่อนกลับไปแล้วแกเจอแน่
ครับผมค่อยว่ากัน แกหุบปากไว้นะ
ไม่เป็นไรให้สดไปก่อน
อ่ะแกขู่ฉันเหรอ
เก้ทำให้มันดูแบบสดๆไปเลย
อ้าวคุณเป็นคนขายไม่ใช่หรอ
ผมเป็นหัวหน้าจะดูข่าวตอนเย็น
พวกแกก็หาเรื่องเนาะจะกินอะไรก็ง่ายๆจะไปหาดูอะไรอ่ะวุ่นวายหมดอะไรก็ไม่รู้คนขายก็ขี้เกลือ
ผมให้คุณโชว์ฝีมือไง
นั่งดูแบบสดๆนั่งดูแบบสดๆนั่งดูไปเลยนะ
แกนั่งดูไปเลยนะ
สดปะน่ะ
สดดิแบบถ่ายทอดสดเลยเนี่ยดูไว้นะดูไว้นะขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะฉันจะเทผงไมโล แกนั่งจ้องเลยนะอยากเห็นอ่ะ
ดูไว้แบบสดๆแบบเต็มๆตา
แกไม่ต้องพูด
ได้
ผมจะดูนะทำไม่สดไม่ซื้อแล้วก็ไม่กินนะ
กี้ทำให้มันดีๆนะอย่าให้เสียชื่อ
พ่อค้าขี้เกลือ ใส่น้ำฮ้อนใส่น้ำฮ้อน
สดเปล่า
สดดิ
คนแบบสดนะกี้
เออเนี่ย
จำไว้นะถ้าไม่สด
ผมไม่กิน
รู้เหรอ
โอเคต่อไปฉันตักน้ำแข็งแล้วนะดูไว้
ดูการทำแบบสดๆ
ไม่ต้องพูดทำมาครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
น้ำแข็งน้อยๆน้ำไม่เยอะ
ได้
น้ำแข็งน้อยๆโอ้โหมาเต็มแก้วเลย
ฉันจะเทแบบสดๆแล้วนะแกจ้องดูเลยนะ
แกจ้องดูไปเลยนะ
อุ๊ยมาสักไกลเลยคิดถึงผมเหรอ
สดสดเทแบบสดสด เติมนมสดด้วยดูไว้สดทุกอย่าง
ดูแบบสด
ดูโยถ้าไม่สด
ๆผมไม่กิน
ดูอีกละ ขอสด
เออเนี่ยสด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอาไปลี่
ๆของผม ผมเป็นคนสั่งกินก่อน คนก่อนจะได้เข้มข้น ปืดหนึ่งแบบนี้มันต้องปืดหนึ่ง แกกินหน่อยดิเจ้าลี่เอาไปแกะเจ้าลี่
อืมวันนี้มันเข้มข้น
คนดิสดสด ปืดหนึ่งแบบนี้มันต้องปืดหนึ่ง ไม่ต้องพูด อารมณ์ของไมโลเย็นทำสดมันช่างตึง ปืดหนึ่ง
อืมมันลอรี่
เอาเรื่องจัดนะครับ
ให้มันรู้บ้างร้านผมไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
แต่คุณไม่ได้ทำไง
ก็ใช่ไง
เอ้าภูมิใจซะด้วย
สดจริงๆแบบนี้ต้องปืดหนึ่ง
เดี๋ยวคว่ำใส่หน้า
เอาลองดิ อือหือขึ้นหมองทำสดๆอร่อย
กี้ทำสดให้ฉันแก้วหนึ่ง
ปืดหน่อยแบบนี้มันต้องปืด
เพื่อนกลับแกโดน
อะว่าจังได
เพื่อนกับผมโดนแน่เลย
ถั่วต้ม
กี้ทำให้ผมแก้วหนึ่ง
ทำให้เจ้าลี่มันก่อนดิเป็นคนขายอ่ะกินที่หลัง
เดี๋ยวไล่ออกสักที
เอาดิไล่ดิไล่เลย
ไม่เอาอ่ะนานๆทีมีลูกน้อง
สดๆอ่ะแกจะดูไหม
ดูดูแกเท่ดี
นี่ให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะเว้ยทำสดอ่ะต่อไปเติมน้ำร้อน
แล้วถ้าน้ำไม่ร้อนอ่ะ
ก็น้ำเย็นไง
เออว่ะ
ฉันจะคนแบบสดๆให้แกดู
ช้อนเปลี่ยนอันด้วย
เออรู้แล้ว ตัวลูกพี่นี่มันนั่งสบายเลย
คุณวอนอยากโดนไล่ออกเหรอ
อ้าวไล่สิ ดูนะตักน้ำแข็งแบบสด
น้ำแข็งไม่ต้องเยอะ
ๆได้
ว้าจัดเต็มเลย
จัดไปดี
ตัวนี้มันล้อหลอกดีจริง
ๆเทแล้วนะดู
ๆเออ
ใส่นมสดลงไป ลี่อะเอาไป
อ้าวเพิ่งได้เหรอ
ล้อล้อไม่เลิก โหทำสดน่ากินมากค่ะ
ว้ายไม่มีขนมปัง
กี้เอามาหน่อย
แกนี่ล้อเล่นกับระบบนะชาย
ฮะว่าไงนะระบบไหนผมก็จัดการได้หมดแหละ
โอ้ยเอาเรื่อง
มีอะไรให้เคลียร์กันนะเตง
ได้
เฮ้ยไม่ต้องแพร่มดิ
แกรีบกินไปก่อนนะก่อนที่แกจะเจอจัดเต็ม คิดอะไรออกแล้วโทรหาเจ้าโลดีกว่าจะได้จัดแสดงชุดใหญ่
เฮ้ยแสดงอะไร
เฮ้ยโลอยู่ไหนวะ ฮะอยู่ห้องปุกกี้ไปทำอะไรอะเล่นเกมฟรีเหรอ
เฮ้ยมันเปลืองค่าไฟห้องฉันบอกมันนะออกมาเลย
อะไรนะฝากบอกปุกกี้ด้วยว่าไม่ออกโอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวฉันมานะไปจัดการมันก่อน
เฮ้ยของผมมาทำสดอ่ะ
ทำเองดิ
ทุกคนจะได้ดูฟรีที่มือผมแล้ว
ไหน โอ้มีแต่ขี้ใคร
วิหน่อยแน่คิดว่าฉันจะกลัวเหรอใหญ่ปุกกี้ ปุกกี้อ่ะมันก็แค่ชื่อขนมเท่านั้นแหละเว้ย เฮ้ยนั่นมันคุกกี้นี่หว่า
นานๆคุณจะเห็นผมทำอาหารให้พวกคุณกินนะ
คุณน่ะกินเอง
นั่นแหละผมพูดผิด เห็นไหมเห็นเปล่าฝีมือไม่ธรรมดา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำร้อนก่อนสิ
ผมหยอก
คุณจะทำจริง
หลิมปิงไม่ต้องพูดมากน้องเขาทำไม่เป็นอ่ะ กดน้ำร้อนก็ระวังนะเพราะมันร้อน เสร็จแล้วก็มนุษย์
คน
นั่นแหละไปหนึ่งกึบพอแก้มๆคนแรงๆให้ผงมันละเลย
ละลายละเลยเลยล่ะ
นั่นแหละ
อยู่นานๆนะเจ้าอ้วนเป็นเพื่อนผมหน่อย
ยังไงแกก็ไม่รอด
ฮะแกว่าไงนะ
ตักน้ำขิงลงไป
น้ำแข็งโอ้ยเจ้านี่เล่นทุกเม็ดเลย
แกเห็นมันสดๆไหมหลิมเมื่อกี้ คนไปอีกสองกระแจกให้มันเข้าที่ แล้วก็กิน อืมแกะนมปังให้พี่ด้วย
ครับพี่จากตรงนี้
เออไวดีน้ำติดคอ
เขามีแต่ขนมปังติดคอ
น้ำติดคอไม่ได้เหรอ
เอาไป
เป็นไงฮะหลิมเห็นการทำสดของผมหรือยัง
ปุกกี้อะนะมันก็แค่ชื่อขนมเหรอเว้ย
หืมปากดีมาเล่นห้องเขายังมาด่าเขาอีก
ถ้ามันอยู่ตรงนี้อะนะจะยิงให้ดิ้วเลย ดิ้วไปแล้วครับหนึ่งวัยรุ่น เก็บไปสองจิ้ว โอ้ยใครมาสะกิดวะ ไม่สนิทอย่ามาสะกิด
หันมาดูหน่อย
อุ๊ยกี้เพื่อนรักมาทำอะไรอ่ะ
ลุกขึ้นมาเลย
เมื่อกี้ที่พูดนะมันคือตัวร้ายในใจโลมันพูดออกมา
แต่มันก็คือตัวตนของแกไง ไปไปกินไมโลทำสด
อ้าวอร่อยดีงั้นอะ
ก็เออดิไป นานๆฉันจะทำให้แกกินนะเจ้าโหล
เตงขาอยู่นี่เหรอคะ
อยู่เนี่ยแหละ
อืมตัวเนี้ยมันไม่เคยทำอะไรเองหรอก
อืม อันนี้ผมทำเองนะ
วีเก่งจังเลยค่ะ
ฉันทำสองแก้วพร้อมกันเลยดีกว่ารำคาญหน้ามัน
เอา
ตักน้ำแข็งด้วย
เอา
ฉันโชว์สดแบบสองซองเลยนะ ของแกไม่ต้องใส่น้ำร้อนหรอกมั้ง ฉันโรยใส่น้ำแข็งแล้วกัน
โอ้ยใส่น้ำร้อนอะ
อืม พี่อ้วนฝีมือดีอร่อยมาก
เอาแกคนดิ
เอาไหนบอกแกทำให้กินไง
ขี้เกียจ
เอา
เทพร้อมกันเลยมา ของแกไม่ต้องใส่นมสดหรอกมั้ง
เอาอะไรของมันใส่สิ
นมมาดิหลินปิง
อ้าวคนไม่ใช่แพนด้า
ทำสดสด
กินไปถือว่าวันนี้ฉันเลี้ยง
อืม อืม
สี่สิบเจ้าหลิม
นี่แกทวงฉันเหรอ
สี่สิบจัดไป
ไม่ต้องทวง
อืม ดีมาก
แพงก็แพง
ผมทำสดนะ
กี้กินฟรีไปสงสาร
เอา
โลก็อืมกินฟรีก็แหละ
หุยเป็นแฟนกันมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ เตงให้เขากินฟรีอ่ะคิดอะไรกับเขาใช่
ถ้าใครว่าเจ้าโลคิดไปเอง ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
แกโดนฉันแน่